เรื่องใหญ่ๆมันต้องเริ่มจากเรื่องเล็กๆนะเขาเรียกว่าสะสมชัยชนะไปก่อนนะจากเล็กสู่ใหญ่จากน้อยสู่มาก
ค่ะ
นะ จากชุมชนถึงอบจ
อ่า
จะบอกว่าพรรคส้มเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยในเรื่องการเลือกตั้งที่ไม่ใช่ระดับชาติก็กระไรอยู่นะเดี๋ยวจะหาว่าพูด
ค่ะ
ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แบบพรรคส้มโกหกอะไรเนี่ยเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรก็ช่างไปสรรหา ปรากฏว่ามีการเลือกตั้งหนึ่งสนามครับที่คนของพรรคส้มชนะ นะ
นั่นก็คือ
อย่าถามว่าอบจจังหวัดไหนนะ
ทำไมล่ะ
เขาเป็นการเลือกประธานหมู่บ้าน <laughs> นี่นี่ ใน X ของนายเชษตะวันเตือประโคนนะครับสสปทุมธานีบอกว่าชัยชนะสนามแรก โอ้ตอนแรกผมก็นึกว่าโอ้อบจที่ไหนโอ้ที่ไหนได้ละเป็นการ
อบจมาแน่
เลือกตั้งประธานหมู่บ้านพฤกษาหกสิบเจ็ดนะอยู่เขตเทศบาลเมืองลำสามแก้วตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คงเป็นแบบทีมงานของเขานั่นแหละ
อ่า
นะ อ้าวอ้าวก็ยินดีด้วยนะไม่เป็นไรอย่างน้อยยังพอมีความหวังแม้จะจะแบบ
ประธานชุมชนหมู่บ้าน เออ
ยังห่างไกลอยู่นะไต่เต้าไปเรื่อยๆนะ
พี่กองใจร้ายจัง <laughs> พี่กองใจร้ายจัง
วันนี้เอาชนะประธานหมู่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไปค่อยๆยกระดับประธานอบต
ค่ะ
นายกเทศบาลสจอบจอะไรค่อยๆไต่เต้าไปนะ
อ่า อ่ะคุณผู้ชมช่วยกันส่งสติกเกอร์มาเราจะแสดงความยินดีกับชัยชนะแรกของประธานหมู่บ้านพฤกษาหกสิบเจ็ดเขตเทศบาล ลำสามแก้วที่คูคตลำลูกกาปทุมธานีอย่างไรบ้างเอาส่งสติกเกอร์มาคนละอันแสดงความยินดีหน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปดู
เย้นะ